สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ทั่วทุกภาคนะครับ แล้วก็ หวัดดีพี่น้อง ชาวใต้กันด้วยนะครับ ปันปลือกันมั่งไม่ทราบว่า ตอนนี้นะครับ ปันปลือกันมั่งโควิดระบาดนะครับ กาว่างว่า เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ คงจะรักษาเนื้อรักษาตัวกันนะครับการระวังกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ระบาดหนักจริง ๆนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั่วทุกภาคกันเลยนะครับ ก็ยุคนี้ก็ เป็นยุคโรคระบาดจริง ๆ นะครับ เป็นยุคโควิดจริง ๆ นะครับ ระบาดทั่วเลยนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็ นะครับ ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ก็เป็นโรคร้ายที่ว่าไม่มี ใคร ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็ ยังไงก็ ระมัดระวังตัวกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเองตอนนี้ก็ ส่วนมากแล้วก็จะใช้เวลา นะครับ อยู่ที่อ้อยนะครับ หลีกหนีโควิดนะครับ ให้แดดมันเผา นะฮะก็ไม่ค่อยได้เข้าเมืองครับ อยู่ในป่าในดงนะครับ ตอนนี้ก็ เพื่อความสบายใจนะครับ อยู่กับอ้อย ดีกว่าอยู่กับคนเยอะๆนะครับ ตอนนี้ยังไงก็ห่างๆ กันนะครับ ก็น่าจะดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเป็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลำบากนะครับ หลายๆที่นี่ก็ได้ข่าวนะครับ ก็ดูตามข่าวก็เตียงก็เต็มกันแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็จะมา อัปเดตนะครับ ให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่ง บริเวณแถวนี้นะครับ อ้อยแถวนี้ ก็ผมมาถ่ายให้นะครับ ถ้าท่านที่ ติดตามคลิปอยู่ เป็นประจำนะครับ ก็เมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการก็เรียกว่าทำสาวอ้อยนะครับทำสาวไปหมดนะครับ แปลงนี้ ทั้งแปลงก็ประมาณ ครึ่งไร่นะครับ ประมาณครึ่งไร่ ก็ได้ ทำสาวไปนะครับ วันนี้ก็ จะให้เพื่อนๆมาดูนะครับ หลังจากที่ว่าอ้อยของเรานะครับ เราก็ทำสาวไปได้2 เดือนนะครับ 2 เดือนเนี่ยก็ผลออกมานะครับ ก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็ การทำสาวอ้อยนะครับ ก็คือแปลงนี้ทำไมถึงได้ทำสาวนะครับ ที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่า แปลงนี้ก็คือเป็นแปลงที่ น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมขัง นะครับ ปีนี้ก็เลย คิดใหม่ทำใหม่นะครับ ก็จัดการ นะครับ ทำสาวใหม่หมดนะครับ เพราะว่า เมื่อรุ่นที่แล้วนะครับ รุ่นที่แล้วเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็แย่มากนะครับ เพราะว่าโดนน้ำขังก็ได้ ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็มันจะเสียแล้วก็ตายไปเป็นส่วนมาก เพราะว่าน้ำขังหลายเดือน นะครับ มาปีนี้ก็เลย นะครับ ทำสาวใหม่นะครับ ทำสาวใหม่แล้วก็จัดการนะครับ ก็คือ ขุดล่องตรงกลางนะครับ ขุดล่องตรงกลางในแต่ละล็อกแต่ละล็อกนะครับ แต่ละแถว ก็จัดการโกยดินนะครับ ขึ้นกลบโคน นะครับ แล้วก็ ทำเป็นร่อง เพื่อให้น้ำเวลาน้ำมานะครับ น้ำก็จะได้ไหลลงไปนะครับ ฝั่งโน้นนะครับก็คือไปออกคูนะครับ เพราะว่า น้ำเนี่ยมันจะมาจากฝั่งนี้นะครับ จากฝั่งตะวันออกนะครับ ก็คือ ว่าฝั่งตะวันออกนี้จะเป็นที่สูงนะครับ ก็คือถัดไปจากโน้นนะครับ ประมาณ10 กว่าโลเนี่ยก็จะเป็นภูเขา นะครับ เมื่อ น้ำมาจากภูเขาเนี่ยก็ไหลมาทางนี้นะครับ เป็นทางผ่านของน้ำ ก็ ทำให้อ้อยเรามีปัญหานะครับ เมื่อ รุ่นก่อนนะครับ ก็ฝนตกเยอะมากขังอยู่ 4 เดือนเต็มๆนะครับ ก็ทำให้อ้อยไม่เจริญเติบโตนะครับลัง นะครับ ขนาดอายุ 10 เดือนแล้วนะครับ 10 เดือนเนี่ยเมื่อปีที่แล้วตอนที่ว่าตัดออกมาคั้นน้ำนะครับ ก็ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าอ้อยจะเตี้ยมากนะครับ จะไม่ค่อยสูง โดนน้ำขังเขาก็ลังอยู่นะครับ เพราะว่า มันท่วมตอนอ้อยอายุ5 เดือนนะครับ 5 เดือนเนี่ย เราก็จะใส่ปุ๋ยก็ใส่ไม่ได้นะครับทำอะไรก็ไม่ได้น้ำก็ขังนะครับ เที่ยวนี้นะครับก็เลยตัดสินใจนี่นะครับ ทำ นะครับนี่ขุดดินนะครับ ขุดดินก็เป็นคูน้ำนะครับ ก็ให้น้ำระบายออก นะครับ นี่นะครับ แต่ละที่นี่ก็จะขุด นะครับ นี่ขุดเป็นทางน้ำนะครับ ขุดเป็นทางน้ำไหล นะครับ นี่ก็ ให้ออกไปทางโน้นนะครับ ก็คือระบายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ออกไปทางโน้นแล้วก็ ไป จนถึง ลำน้ำนะครับ มันจะมี ลำธารอยู่นะครับ ก็ขุดให้ไปไหลลงที่ ลำธาร นะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ปีนี้เพราะว่าได้บทเรียนมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เลยเหนื่อยหน่อยนะครับ ปีนี้ก็เพิ่งทำเสร็จไปไม่กี่วันนะครับ ก็ขุด นะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็มาทำการ เดินสายน้ำนะครับ เดินสายยางนะครับ วันนี้เพราะว่า ก็จะทำการรดน้ำกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ แล้งมา1 เดือนแล้วนะครับแล้งมา1 เดือน 1 เดือนแล้วก็ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยเสร็จนึกว่าฝนจะตกนะครับ ก็ปรากฏว่าฝนไม่ตกก็เป็นเดือนแล้วก็เลยวันนี้นะครับ ก็มาเดิน สายนะครับ อันนี้ก็เป็น นะครับเป็นสายน้ำพุ่งนะครับ เพื่อนๆครับเป็นสายน้ำพุ่ง นะครับ ก็เราก็ใช้ รถ1สายนะครับ ใช้รถทีก็ใช้ได้2ล่องนะครับ คือรถทีหนึ่ง2แถวนะครับ จากสายน้ำพุ่งนี้นะครับ นี่นะครับก็ออกซ้ายออกขวา นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับรถทีละล่องอยู่นะครับ ก็ใช้1เส้นรถได้2แถวนะครับ นี่ไปแต่ละแถวนะครับ ก็ตอนนี้ก็อายุ2 เดือน นะครับ2 เดือนกับ2 เดือนกว่าๆนิดหน่อยนะครับ ก็รู้สึกว่า ก็เริ่มเจริญเติบโตกันแล้วนะครับ ก็เริ่ม สูงกันแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าการทำสาว นะครับ อ้อยของเราเนี่ย ก็จะโตเร็วครับ โตพอประมาณนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ2 เดือนกว่าๆนะครับ ก็โตใช้ได้นะครับ ถือว่า ขึ้นมาก็โตใช้ได้ การแตกกอก็พอประมาณนะครับ ไม่มากไม่มายแต่ก็ แตกกันเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่า ไม่ขี้เลี้ยวขี้เหร่อะไรมากมายนะครับ ในแต่ละกอนะครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆได้ ดูกันนะครับ ว่า อ้อยทำสาวแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ นี่แหละครับ แต่ละกอก็ พอประมาณนะครับ พอประมาณ แล้วก็ต้นก็ ที่เห็นนะครับ ขึ้นมาก็รู้สึกก็จะไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าก็จะ โตพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ก็มีแตกกอมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่แต่ละกอนะครับ แต่ละกอ ก็มี10 กว่าก็มีนะครับ ไม่ถึง10ก็มี ก็แล้วแต่นะครับ แต่ละกอกอไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ทำสาวนะครับ ก็ผมก็กลัวว่ามันจะขึ้นแบบสเปะสปะ นะครับเพราะว่าพอโดนน้ำท่วมมันก็ มันที่ผ่านมามันไม่สวยเลยนะครับก็เลยตัดสินใจทำสาวทั้งหมดนะครับตัดเตียนเลยนะครับตัดเกลี้ยงเลย นะครับแล้วก็ให้ขึ้นใหม่ นะครับ แต่ที่ผมสังเกตดูนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับนี่ก็คือ นี่เป็นสุพรรณนะครับ ส่วนนี้เป็นสายน้ำผึ้งนะครับ แปลกนะครับก็คือสายน้ำผึ้งเนี่ยเขาหลายกอนะครับที่ผมสังเกตดู ก็จะโตเร็วมากนะครับโตเร็วกว่าสุพรรณนะครับ นี่นะครับตัดพร้อมกันนะครับทำพร้อมกันนี่สุพรรณนะครับข้างๆส่วนนี้เป็นสายน้ำผึ้งก่อนนี้นะครับ นี่จะขึ้นสูงเลยนะครับ โตเร็วมากนะครับ นี่ส่วนก่อนนี้ก็ข้างๆเขานี่เป็นสุพรรณนี่ก็ยังเตี้ยกว่านะครับ นี่ ยังขึ้นไม่ทันสายน้ำผึ้งนะครับ โตเร็วมากนะฮะหลายกอนะครับสายน้ำผึ้งเนี่ย ผมจะให้ เพื่อนๆมาดูอีกนะครับฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้นะครับ นี่ดูกอนี้นะครับขวามือนะครับ ขวามือเนี่ย สายน้ำผึ้งนะครับ นี่ก็สูงแล้วขึ้นสูง ซ้ายมือนี่ก็เป็นสุพรรณ นะครับ สายน้ำผึ้งนี่พุ่งเร็วมากเลยนะครับ หลายกอนะครับที่ ผมสังเกตดูนะครับ เราดูตอนแบบนี้นะครับก็รู้สึกว่า จะแคบไปหน่อยนะครับ ทางเดินแคบไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมเว้นทางเดินไว้นะครับตอนปลูกก็ทำทางเดินเนี่ย ความกว้างระหว่างร่องนะครับ1.20 เมตรนะครับ1.20 เมตร ส่วนกอนะครับ ระหว่างกอนี่ก็1 เมตรนะครับ แต่ตอนเวลาอ้อยอายุระดับนี้นะครับ 2-3 เดือนนี่ก็จะดูแคบหน่อยนะครับ ดูแคบไปหน่อย นะครับ จะดูให้โล่งอีกทีก็ตอนที่ว่าโตแล้วก็ตอนที่เราลอกกาบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ จะดูโล่งมากกว่านี้นะครับตอนนี้นี่ก็ ดูแล้วแน่นมากๆเลยนะครับ เดินเนี่ยไม่ใส่แขนยาวไม่ได้นะครับไม่ปิดหน้าไม่ได้นะครับคันมากนะครับมันบาด นะครับเพราะว่า ขึ้นแน่นเลยนะครับ แน่นเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับก็ ให้ได้ดูกันนะครับมาอัปเดตให้ดูกันนะครับกับอ้อยที่ว่า ทำสาวใหม่นะครับ อายุ2 เดือนนะครับ2 เดือนกว่าๆนะครับประมาณเกือบ2 เดือนครึ่งนะครับ2 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ ดูแล้วก็โตเร็วดีนะครับ ก็โตพอประมาณนะครับ ดูแล้วก็ คุ้มกันนะครับกับที่ว่า เราลงทุนทำสาวใหม่ นะครับ มันก็ขึ้น ก็โอเคก็ถือว่า เสมอเสมอกันนะครับ ก็ สูงเตี้ยก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละกอไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ขึ้นมาก็ ใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ ก็มาถ่ายให้ดูกันนะครับ เผื่อว่า เพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้บ้างนะครับ ถ้าอ้อยเรารุ่นที่แล้วนะครับ อ้อย ไม่สวยนะครับ สมมติว่าอ้อยเราไม่สวยขึ้นสเปะสปะ เราก็สามารถที่จะตัดสินใจกันได้นะครับ โดยที่ว่า ทำสาวใหม่นะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ก็จะได้ขึ้นมาสวยงามนะครับ ก็จะได้ขึ้นเสมอกันนะครับ ไม่ต้องมีสูงบ้างต่ำบ้างอะไรอยู่แบบนี้นะครับ อ้อยถ้าขึ้นไม่เสมอกันนะครับ ไม่พร้อมๆกัน เราก็ เวลาทำงาน หรือเวลาเราตัดนะครับ ก็จะทำงานยากหน่อยนะครับ เพราะต้องเลือกตัดทีละต้นสองต้นในแต่ละกอนะครับ แต่ถ้าอ้อยของเรา ขึ้นพร้อมๆกันนะครับ ใน แต่ละกอแต่ละแถวเนี่ย นะครับ ต้นเท่าๆกันเวลาทำงาน นะครับ เวลาเราตัด นะครับ ก็ จะไม่ต้องลำบากนะครับ เพราะว่าเราสามารถตัดได้ทั้งกอนะครับ ตัดได้ทั้งกอเราก็ทำงานสะดวกหน่อยนะครับ นี่อย่างที่เห็นนะครับ ก็ส่วนมากก็ขึ้นเสมอกันนะครับ เสมอกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเผื่อ เจอ ปัญหาอะไรแบบนี้กันบ้างนะครับ ก็จะได้แก้ไขปัญหากันได้นะครับ เพราะว่า อ้อยนะครับ ทุกที่เลยนะครับ ทุกไม่ว่าสายพันธุ์ไหนนะครับ เกิดว่า ขึ้นสเปะสปะแล้วนะครับ ถ้าเราอยากให้อ้อยของเรากลับมาสวยงามเหมือนเดิมก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการ ตัดทำสาวใหม่นะครับ ให้มันขึ้นใหม่บำรุงกันใหม่ อ้อยก็จะสวยเหมือนเดิมนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ แล้วก็ให้ชมกัน แค่นี้นะครับค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ